หากข้อเสนอของเราประสบความสำเร็จ Centricus จะมุ่งเน้นไปที่การสร้างความมั่นใจว่าสโมสรฟุตบอลเชลซีจะยังคงบรรลุความเป็นเลิศด้านกีฬา การสนับสนุนจากชุมชนในระดับสูง ธรรมาภิบาลที่โปร่งใส ความยั่งยืนและมั่นคงทางการเงิน รวมไปถึงการมีส่วนร่วมของแฟนๆ สวัสดีครับ โฟนตุงสตอรี่วันนี้ขอเสนอเรื่องราวของ Centricus กลุ่มแฟนพันธุ์แท้เชลซี ผู้ทุ่ม สามพัน ล้านปอนด์เพื่อทีมรัก คำแถลงการเมื่อช่วงต้นคลิปที่ผ่านมานะครับ นั่นคือการให้สัมภาษณ์ของกลุ่ม Centricus ที่ถือว่าเป็นดีลดำดินสุดเซอร์ไพรส์ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยมีชื่อนี้โผล่เข้ามาในสารบบของข่าวเทคโอเวอร์เชลซีเลย แต่ก็ไม่ต้องแปลกใจกันละครับว่ามาจากไหน เพราะถ้าย้อนกลับไปหากใครจำกันได้ ในช่วงก่อนหน้านี้ ธนาคารเรนกรุ๊ปได้รับข้อเสนอซื้อทีมอย่างน้อย สามสิบ ข้อเสนอด้วยกัน เมื่อช่วงก่อนปิด deadline นั่นเลยทำให้มีหลายกลุ่มทุนเข้ามายื่นประมูล และทาง Centricus ก็คือหนึ่งในนั้น สำหรับกลุ่ม Centricus นะครับ ประกอบไปด้วยนักลงทุนที่เป็นผู้ถือตั๋วปีของเชลซีจำนวน สี่ คน พวกเขามีทรัพย์สินรวมกันมูลค่ากว่า สี่หมื่น ล้านปอนด์ ดังนั้นก็สบายใจกันได้เลยครับว่ากลุ่มนี้คือแฟนบอลเชลซีแน่นอน สำหรับ Centricus นะครับ เป็นบริษัทบริหารสินทรัพย์ในลอนดอน พวกเขาได้ยื่นข้อเสนอก่อนเส้นตายในคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา ด้วยมูลค่าข้อเสนอที่มากกว่า สามพัน ล้านปอนด์ โดยผู้ร่วมลงทุนทั้ง สี่ คนก็คือ นิซ่า อัลบาซัม ผู้ร่วมก่อตั้ง Centricus การ์ด ลิชชี่ ซี อี โอ ของบริษัท Centricus โจนาธาน ลอรี่ ผู้จัดการกองทุนป้องกันความเสี่ยงแห่งเชน แคปิตอล บ๊อบฟิน ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัททาลิส แคปิตอล และทาง Centricus ก็เคยได้ให้คำแนะนำแก่ทางฟีฟ่าและก็ยูฟ่าเกี่ยวกับการจัดหาเงินในอดีตที่ผ่านมา และสาเหตุที่พวกเขามีเงินลงทุนถึง สี่หมื่น ล้านปอนด์ นั่นมาจากการรวมตัวกันของยักษ์ใหญ่ทางธุรกิจ ทั้งจากบริษัทเทคโนโลยี บริษัททางการเงิน และบริษัทสันทนาการนั่นเอง นิซ่า อัลบาซัม ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Centricus ได้ออกมากล่าวว่า เรามุ่งเน้นที่เนื้อหาคอนเทนต์มาหลายปี งานของฟีฟ่าและก็งานของยูฟ่าในการยกเครื่องของการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกล้วนมาจากมุมมองของพวกเรา ซึ่งเนื้อหาเป็นแง่มุมที่โดดเด่นมากของเทคโนโลยีในอนาคต เพราะว่ากีฬากับเทคโนโลยีนั้นต้องควบคู่กันไป และเขาก็รู้สึกเป็นห่วงทีมรักทีมนี้ เนื่องจากมีเงื่อนไขของเวลาในการหาเจ้าของทีมคนใหม่ให้กับเชลซี ซึ่งตอนนี้ทางเชลซีกำลังเจอกับวิกฤตมากมาย หลังจากที่โรมันอับราโมวิชโดนรัฐบาลอังกฤษคว่ำบาตร เชลซีโดนรัฐบาลสั่งให้ใช้งบประมาณในการจัดการแข่งขันเกมพรีเมียร์ลีกในนัดที่เล่นในบ้านแค่ ห้าแสน ปอนด์ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้พวกเขาต้องใช้เงิน แปดแสน ถึง หนึ่งล้านปอนด์ต่อนัด เพื่อให้รองรับเรื่องความปลอดภัยทั้งสนาม ซึ่งเชลซีโดนสั่งว่าถ้าทำไม่ได้ในงบ ห้าแสน ปอนด์ ก็ให้เตะแบบปิดสนามไปเลย นอกจากนี้นะครับ เชลซีก็ยังโดนสั่งให้ใช้งบเกมเยือนในฟุตบอลยุโรปเพียงแค่ สองหมื่น ปอนด์เท่านั้น ซึ่งไม่ต้องพูดถึงเกมยุโรปหรอกครับ เอาแค่ในประเทศก็เกินแล้ว ขนาดเกมเยือนนอริชในเกมลีกนัดล่าสุดก็ใช้เงินเกิน สองหมื่น ปอนด์แล้ว ในเวลานี้นะครับเชลซีโดนธนาคารระงับการใช้บัตรเครดิตบางส่วน จนถึงขั้นที่แค่จะเติมน้ำมันให้กับรถบัสยังทำไม่ได้เลย ซึ่งก่อนหน้านี้ทางเชลซีก็ไม่เคยลดเงินเดือน ไม่เคยเลิกจ้างพนักงานเลย แม้ว่าจะเป็นช่วงวิกฤตโควิดก็ตาม แต่ตอนนี้ทุกอย่างเข้าขั้นวิกฤต เพราะว่าเชลซีขายอะไรไม่ได้ จนพนักงานพาร์ทไทม์บางรายต้องโดนเลิกจ้างไป และจากปัญหาทั้งหมดนี้นะครับทำให้ Centricus ได้พยายามที่จะมุ่งเน้นไปที่ข้อเสนอที่สอดคล้องกับความเป็นเจ้าของสโมสร กับนักลงทุนระยะยาวที่มีประวัติอันยาวนานของสโมสร แต่สิ่งที่สุดโดนใจที่สุดก็คือการที่นิซาอัลบาซัมได้พูดตรงๆว่าเขารักสโมสร เขารักเชลซี แต่กลุ่มทุนของเขาก็ต้องทำกำไรจากเชลซีเช่นกัน เขาบอกว่าเราไม่ได้จะมาเพียงเพราะว่าเราเป็นแฟนเชลซี หรือเพราะเรารักฟุตบอลล้วนๆ มันเป็นการขับเคลื่อนโดยโอกาสทางการค้าจริงๆ แต่เป็นการลงทุนระยะยาวสำหรับเรา ดังนั้นนี่จะต้องเป็นความมุ่งมั่นในระยะยาวอย่างมาก ความมุ่งมั่นในการขยายสนามกีฬา หรือสนามกีฬาแห่งใหม่ เป็นความมุ่งมั่นในครึ่งทศวรรษ และจำเป็นต้องดำเนินการร่วมกับชุมชน สภา และกลับแฟนๆเชลซี แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องจำไว้ก็คือ เชลซีจะต้องไม่พังลงในวันนี้ เราคิดว่าเชลซีมีการจัดการที่ดีทั้งในด้านกีฬาและธุรกิจ ธนาคารเรนกรุ๊ปได้ระบุไว้ว่าจะตัดสินให้ผู้เข้าประมูลเหลือ สองถึงสาม ราย ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้านี้ ซึ่งเราก็จะได้รู้กันแล้วล่ะครับว่า สาม ลิสต์สุดท้ายในรอบต่อไปจะเป็นใครกันบ้าง และคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับกลุ่ม Centricus คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของ Centricus กลุ่มแฟนพันธุ์แท้เชลซี ผู้ทุ่ม สามพัน ล้านปอนด์เพื่อทีมรัก วันนี้ผมโฟนตุงขอลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปของช่องโฟนตุง และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ